เออ
เอาลาดฟ้องเอาลาด
เอาละ
ตอนนี้เราอยู่กับเกมเอาล้านนะฮะ เออเอาดิเอาดิ
เฮ้ย เช่นนี่ใครเนี่ยงอ
นี่เราอยู่กับเกมเอาลาดนะครับ
มึงมาถึงยังไงแม่
บันทึกแล้วบันทึกอยู่ ถ้าไม่บันทึก
รู้ไหมกูกลัวอะไร
กลัวเฮียอะไรสัก
กลัวขาออกแม่งมันจะล็อกประตูนี้นี่แหละ
เนี่ย เหมือนในเอาลาดไงเข้าแล้วออกไม่ได้สัก
อยู่ผมก็ไม่อยู่ มองแค่สายตาแบบ
อ้าว เฮ้ยทางโน้นทางโน้นทางนี้ไม่น่ากลัว
เหมือนกูจะมาทำอะไรเนาะ
ทางนี้ไม่น่ากลัว
เป็นไรกันหรือเปล่าฮะ
ไม่ได้ถามเลยครับ นี่ครับพี่
บอกแล้วคุณเมฆเขาปีน อะไรวะ เสียแล้ววะ อะไร
ไอ้ลินได้ยิน
เออกูได้ยินสิเขา
ดันนี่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 
กูได้ยินกูได้ยิน
ลิน มึงได้ยินใช่ไหม
เออกูได้ยิน
เฮ้ยมันจะมีในคลิป
อุ้ยเหี้ยตกใจ ตกใจเลยนะ ตกใจไอ้สัส
เปิดได้ตอนเลย
โอ้
นี่ครับพี่
บอกแล้วคุณเมฆเขาปีน อะไรวะ เสียแล้ววะ อะไร
ไอ้ลินได้ยิน
เออกูได้ยินสิเขา
ดันนี่ดัน
โอ้ยกูโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ลินเมื่อกี้มึงได้ยินเหมือนกูเนาะ
เออ
เฮ้ยดูในคลิปเอาดูในคลิป
โอ้ยเอาดีนะฮะ
เราไปในห้องน้ำหญิงมา
ของเราหยิกนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าไม่ดีแล้ว
เราทำไม
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
กูว่าไม่ดีแล้ว
มึงอย่ากลัวดิ มึงมาแล้วดีอ่ะไปให้ถึงชั้นเจ็ดก่อน
ไม่ไม่ไม่คือ อันตรายวะไอ้นี่ลงมา
เฮ้ยไม่เข้าห้องน้ำแล้วไม่เข้าห้องน้ำไม่เข้าห้องน้ำขึ้นไปชั้นเจ็ด
ไม่ไม่ลงมาเถอะ ขึ้นทางอื่นได้ไหม
เฮ้ยกูจะร้อง
รีบขึ้นไปชั้นเจ็ด
ขอร้องอย่ามาติดอยู่ชั้นนี้ได้ไหม
ชั้นเจ็ดดิ
มึงไปดึงกันชั้นสามไหมอย่าดึงชั้นนี้
เฮ้ยไปงั้นงั้นไปบันไดกลางบันไดกลาง
ไอ้ฟ้าฟ้าฟ้าแล้วมึงจะจับกูทำไมเนี่ย
โอ้โห
ไปฮะจังหวะนี้ฮะ
ขนาดนี้เลยวะ
บรรยากาศตอนนี้ มันมืดเลยฮะ
รู้ไหมตอนกูมาตรวจอะไรอย่างเงี้ยกูจะไปกับน้องชายกูเว้ย กูก็จะเกาะกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เวลามีเรื่องกันเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยถ้า
พวกกูมักจะไม่ทิ้งกัน
กูไม่หนี
ในกฎเดียวกันเฮ้ย
กูไม่หนีอยู่
กูว่าไอ้เมธอะตัวดี
กูไม่หนีอยู่แล้วกูก็พามึงมาเนี่ย ไปชั้นเจ็ดว่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังหลอนนะไอ้ที่พี่ผู้ชายเดินมาโอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้มอสไอ้สัตว์
ฮะ
ไอ้มอส
ไอ้เหี้ยมอสเหรอ เป็นวนวน
โอ้โหจังหวะนี้ฮะ
วนเลยวน
เชี่ยกูกลัวตอนขาลงทางมันเหมือนในหอพักที่กูอยู่เลย
ด้านบน
โอ้ กูว่าไม่เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงอย่าปอดดิเดี๋ยวกูนำมึงเลย
ไปหาน้องสาวไป
กูนำมึงเลย
กูพอแล้วกูพอแล้วมึงจะมาเล่นก่อนไอ้บอก
กูนำมึง
จริงๆให้มันเดินไปคนเดียวก่อนก็ดีนะจะแบบสำรวจทางว่าจะเจออะไรไหม แล้วเราค่อยเดินตามเนี่ย
เราต้องมีแผนแกล้งเมฆใช่ไหม
ปล่อยเขาเถอะไม่อยากแกล้งบรรยากาศอย่างนี้เฮีย น่ากลัวชิบหาย
เลย
จะไปชั้นเจ็ดให้ได้ใช่ไหมได้ได้ได้
โอเคตอนนี้คุณฟ้องเขาบอกจะไปชั้นเจ็ดให้ได้นะฮะ
เราเข้าไปในห้องน้ำชั้นเจ็ดเลยนะ
พอ
แล้วก็ไล่ลงมาหกห้อง
แล้วนายก็จะรู้
ว่า
อ่า
บรรยากาศมืดมากคุณผู้ชม เรามองเห็นแต่บันไดนะฮะ
กูจะต้องทำอะไรที่เหมือนกันในหอพักนั่นนี่
สวัสดีนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะจันทร์ร้องนะฮะก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราฮะคุณเมฆกับคุณฟองนั่นเองฮะ ตอนนี้นะก็เราก็เจอถังขยะสีแดงนะฮะ
เดี๋ยวผมต่อครับ
ความรู้สึก
ถังขยะสีแดงฮะ
เดินขึ้นในหอพักเลยเฮีย
แล้วก็บรรยากาศ
เหมือนขึ้นในหอพักไงไม่รู้ว่าว่าปะ
กูเหนื่อย
ใช่ตอนนี้กูเหนื่อย
ฟองฮะเราจะไม่ทิ้งกันฮะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงอะโอ้โหตกใจนึกว่าชี
ไปแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำกัน
คือเดินตรงนี้มันไม่น่ากลัวนะเว้ยมันก็ปกติ
กูบอกให้มึงเดินไปทางแบบไอ้ตรงนั้นนะไอ้ทางนู้น
ตอนนี้ก็อยู่ชั้นเจ็ดกันแล้วนะฮะ
ขากลับก็ได้อ่ะ
เฮ้ยดูวิวดูวิวดูวิว
โอ้โหวิวสวยงาม
แล้วต่อถือให้พร้อมกับกูถือให้กูใจดี
มีเวลาอีกสิบสามนาที
ขอห้านาทีพอ
ได้ได้ การมองข้างหลังนะเว้ยเหมือนการฆ่าตัวเองเนี่ย
เฮ้ยเราต้องมองด้านหน้าเว้ย มันตายมากเลยตายอะ
ตัว
ไปมึงนู้นเลยนะ จะมาหาคุณปูกันนะฮะ คุณปูครับเป็นห้องขับอุปสรรคครับ
คุณครูฮะ
คุณปูครับ